เฮ้ยกลับบ้านกันดีกว่าว่ะ ไปเถอะปะ เฮ้ยถังขยะก็มี เอาที่นี่เหรอ ทิ้งแม่งตรงเนี้ยแหละ ทิ้งแม่งตรงเนี้ยแหละ ฮัลโหลแกอยู่ไหนอะ ไฮโซ กระเป๋า ว่าไง เฮ้ย ตัวอะไรอะ
ข้าคือยมบาล พวกเจ้าไปทำอะไรไว้
ไม่ทำอะไรอ่ะ เปล่านะ เราไม่ได้ทำ เฮ้ยเราก็ไม่ได้ทำเธอ
ไม่รู้เรื่อง
เราไม่ได้ทำนะ เราก็ไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
บ้าเหรอ ยังไม่ทำอะไรเลย
พวกเจ้าถ้าทิ้งขยะไม่ลงถัง ขยะก็ล้นเมือง น้ำเสีย อากาศเป็นพิษ โลกร้อน เกิดภัยพิบัติ คนตายเป็นพันเป็นหมื่น ถ้าพวกเจ้าอ่ะ ยังไม่ทิ้งขยะให้ลงที่ ข้า จะจับเจ้าลงขยะโลกัน พวกเจ้ามาลงขยะโลกัน
ขอโทษค่ะไม่ทำอีกแล้ว
พวกเจ้านะ สวย แต่ไม่มีสมอง ไม่มีระเบียบวินัย
ขอโทษค่ะ
ไร้มารยาททางสังคม ข้าจะให้เจ้าลงขยะโลกัน
ไม่เอา ไม่เอา ต่อไปนี้จะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
จำไว้นะหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งชาติ พวกเจ้าจำไว้นะ ทีหลังหัดทิ้งขยะให้ถูกที่ ประเทศชาติจะได้มีคนดีเพิ่มขึ้น แล้วเจอกัน
นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย พรุ่งนี้ต้องไปบอกเพื่อนซะหน่อยแล้วว่าให้ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทาง เฮ้ย นอนต่อดีกว่า
ความหวานในใจฉันมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม